ท่านผู้ชมเคยโมสิ่งของต่างๆนะครับด้วยตัวเองหรือเปล่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า DIY เนี่ยอย่างผมก็อาจจะเคยโมคอม ให้มันเป็นแบบนี้ <laughs> ที่ระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กนะครับมาแปะเทปกาวใส่คอม หรือว่าจะแอบเมียกินเหล้าด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง DIY Do it by yourself แต่อันนี้ WHY แปลว่าทำไม เฮ็ดหยังอีหยังเนี่ยมันจะเป็นยังไงป่ะI made invisible headphone for my wife ทำหูฟังล่องหน ผมดูยังไงก็ไม่ล่องหนนะครับโอเคโอเค อันนี้ผมว่าโอเคอยู่นะ spare ทิชชู่ไว้3โรเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาพอเขาส่งรูปนี้ให้แม่ดูแล้วแม่เขาขำท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์เริ่มแปลกแล้ว เริ่มแปลกแล้วนี่ครับ เป็น Who love clockwork with clockwork and ammo ชอบนาฬิกากับลูกปืน แล้วมาเป็นรูปแบบเขียงเนี่ยนะ Ammo resin เดี๋ยว I sold it this morning for ขายได้125เหรียญอ๋อแป๊บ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 ตอนนี้มันบาทละกี่ เหรียญละกี่บาทพูดผิด ผมให้ 3-4 แล้วกันอ่ะ 4,200 สำหรับคนที่ชอบจริงๆมันก็น่าจะคุ้มนะ Barbie Head Trash and Treasure Object ถ้าดูเป็นศิลปะผมว่าคุ้มอยู่นะ ผมว่า อันนี้ผมให้ 1.5 ไม่ได้สิ 2 แล้วกัน รับสมัครคนนับมันจะได้กี่แต้มนะครับ Grill for the true barbecue flavor
Okay, here my homemade grill. And I bet none of y'all can't top this. Look at that. Ooh.
Oh my
And then my pan right there.
Oh
Ooh. Then my pan under.
Oh อันนี้ให้0เลย <laughs> อันนี้ก็ ไม่ได้อ่ะมันพลาสติกอ่ะเอาผมลืมกดตัวเองแล้วเอาช่างมันเอาเป็นว่าได้กับไม่ได้แล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าอันไหน1อันไหน2นี่ครับ แต่อันนี้ไม่ได้อ่ะ ที่จำไม่ได้เพราะตะกี้ผมพูดเลข0ไป ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรปอร์เช่อ่านว่าปอร์เช่ใช่ไหม1 ต่อ 1 steering mode จะโมพวงมาลัยงั้นเถอะ โอเค โอ้1 นาทีกว่า ไม่มีเสียงด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราข้ามไปที่ผลลัพธ์แล้วกัน อ่ะ ก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าผมมีปอร์เช่ ผมไม่กล้าทำกับพวงมาลัยแบบนี้ จริงๆ โอ้ทรมานคนรักรถมาก โอเค ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ถือว่าดูดีไหมอ่ะ มันเป็นเรซินนี่ครับ ผมว่ามันน่าจะลื่นนะเวลาขับ แล้วยิ่งเหงื่อออกนะ แล้วเวลารีบๆแล้วมันลื่นนี่มันลำบากนะบอกก่อน เมื่อรถคุณไม่มีแอร์นี่ครับ แอร์พังไม่พอ พัดลมแอร์ก็ไม่มี อ่ะ เนี่ยกูติดเนี่ย พัดลมเพดาน คิดได้ยังไงก่อน อันนี้เอาซากศพผึ้งมาทำเป็นหลอดไฟ ไม่ได้นะครับไม่ได้อีกแล้วสำหรับแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ โอเค เขาจะทำอะไรก่อน มันนาทีกว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ผลลัพธ์กันเลยดีกว่า ถึงผมจะบอกว่าผมเป็นแฟนแฮร์รี่นะครับ แต่ว่าผมแทบจะไม่ได้อ่านหนังสือ ผมอ่านหนังสือไม่กี่เล่มเอง อ่ะ ไปดูผลลัพธ์กัน โอ้ไม่อย่างแรง ไม่ ขนาดผมไม่ได้เป็นแฟนเดนตายที่แบบซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ แต่เอาหนังสือมาทำเคสโทรศัพท์เนี่ยนะ ไม่ อันนี้ไม่ได้ สบู่จากนมแม่ นมคนด้วยนะ breast milk ใช่ไหม BREAST เพื่อความชัวร์ ใช่ นมจากแม่ นมจากเต้า สบู่นมจากเต้า ขายราคา 7 เหรียญ จาก 10 เหรียญ จักรยานคันนี้นะครับ มีอะไรเยอะแยะมาก โอเค มึงใส่ตะปูมาทำไมก่อน อ๋อ ไว้กันโจรเนี่ยนะ อ๋อโอเคใส่ แล้วเวลาขี่อ่ะ ตรงนี้ก็ไว้ล็อกโซ่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ DIY ตะกี้ละ อันนี้ทำความสะอาดเฉยๆเอา ผมเริ่มอีหยังเดสกาแล้ว โอเค ชื่อรายการใหม่เลย อีหยังเดสกา ทำเพื่อใคร มันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะตะกี้อ่ะ ผมรู้ว่ามันคือศิลปะแต่ อีหยัง ทำไม <laughs> ผมเห็นแค่ตามแนวแล้วผมก็ยังงงเลยว่าทำไม โอเค คลิป 38 วิดูได้ แรป หายใจออกไหมนี่อ๋อโอเค ตัดออกก่อน เหมือน ดินน้ำมันที่มันไม่ติดมือที่ลูกผมชอบเล่นนี่ครับ มนุษย์ต่างดาวเหรอ โอเคอะ ผมแล้วรู้แล้วไก่ทั้งตัว ใช่ ผมนึกถึงลุงคนหนึ่งอ่ะที่แกเอาไอติมมาทาหน้าแล้วมันโคตรน่ากลัว ถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ขออภัยด้วย
I eat little baby's ice cream. It keeps me young. It keeps me light on my feet.
Body Pillow หมอนทั้งตัว แล้วหน้า Life is a wonder นั่นแหละ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
Life is a wonder!
You'll never know the answer.
Nature's a miracle!
รู้ว่ามันอาร์ตนะครับ แต่ก็ ไม่รู้สิสำหรับผมผมว่าเท่อยู่นะ อันนี้ได้ปะ ได้ปะได้เม้น I don't have a clock ไม่มีนาฬิกา โอเค ดูที่โทรศัพท์หรือสักอย่าง เอา เหมือนประชดอะ แล้วสักเวลาขึ้น ไอ้นี่กูโคตรปวดหัวเลย ทำนาฬิกาขึ้นมาให้สแกน QR code แล้วต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code แล้วเวลาก็ สุดยอดสมกับเป็นอันสุดท้ายนะครับทำเพื่อใครจริงๆเนี่ย โอเคก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับเจ๊